ที่ถนนราชดำเนิน ตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงม้า น้ำท่วมสูง ขนาดแค่บั้นเอว พายเรือได้สบาย มาแต่สาวหนุ่มยังไม่มาครับ พายเรือสบายเลยครับ แล้วก็มีประชาชนมาเที่ยว คุณลุงคนนี้จะพาผมไปเที่ยวรอบกรุงเทพ เมื่อมาถึงที่ลาน สนามหลวง ตรงนี้เรียกถนนหน้าพระลาน ตรงข้างวัดพระแก้ว มีเรือสัญจรมากมาย สวยงามถ่ายจาก โคนต้นมะขาม และก็ถ่ายจากในเรือจ้าง ที่ถนนข้างวังสลานลม ติดกับพระราชวัง ทางซ้ายมือเห็นวัดโพ ตรงนี้เชิงสะพานผ่านฟ้า น้ำท่วมในถนนราชดำเนิน มากพอดู ทำให้เกิดมีเรือรับจ้าง เล็กๆใหญ่ๆอะไรที่พอจะไปได้สะดวกได้ส่งประชาชน สองคนนี่ไม่ยอมนั่งเรือครับเดินไปทางสะพานผ่านฟ้า ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตรงสี่แยก อนุสาวรีย์ตรงนี้เรือจอแจ กระทรวงศึกษาธิการ หนุ่มสาวเล่นเรือครับ ไปได้คนครับ ที่เชิงสะพานผ่านฟ้า มองทางภูเขาทองสวยงามดีครับ หน้าสถานีรถไฟหัวลำโพง น้ำไม่สูง ผู้ชน พอจะสัญจรเดินไปมาได้ แต่ถ้าเป็นผู้โดยสารรถไฟมีสัมภาระ หนักๆก็ต้องใส่เรือแล้วก็เข็นไป รถเมล์สายสีเขียวคลองเตยหัวลำโพงตอนนี้ผมขึ้นไปถ่ายบนชานชาลาของสถานีรถไฟหัวลำโพงไปบนถนนพระรามสี่ ตรงไปนั่นจะเป็นถนนมหาพฤฒาราม จะออกถนนเจริญกรุงได้ซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟปากน้ำคุณเธอคนนี้พายเรืออยู่บนถนนเยาวราชแต่ก็ต้องระวังเมื่อรถขาวมาพาลูกคลื่นมาด้วย เรือจมได้ง่ายๆ นี่ถ่ายไปบนถนนเยาวราชไปทางสี่แยกวัดตึก ตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับ จะมีทั้งรถลากรถสามล้อ ผมอยู่บนรถรางหัวลำโพง ไปสามแยก รถเมล์เทศบาล ท่าเตียนถนนตก น้ำท่วมถ้าจะใช้น้ำต้องทำวิธีนี้ครับ ถึงจะปลอดภัย ที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่หก ทางด้านที่ติดถนนพระรามที่สี่ น้ำไม่สูงครับถ้าเบี่ยงไปทางซ้ายไปทางด้านถนนลาดดำริพอแจวเรือจ้างได้ แต่บนถนนราชบุรี น้ำสูงครับสูงขนาดรถรางวิ่งไม่ได้ต้องหยุดเดิน แล้วคณะผมก็มาถึงอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ เราเดินลงไปลุยให้ดูว่าน้ำสูงแค่ไหนก็พอที่จะแจวเรือได้ ก็หยอกล้อกันตามประสาเพื่อนฝูงระหว่างผมกับ เพื่อนที่อยู่กรมรถไฟ ช่างภาพหนังสือพิมพ์ประมวลวันไปกับเพื่อนสุภาพสตรีสองคน คุณวรรณบูรณ์สวมหมวกกะโล่ หยอกล้อเพื่อน และเราก็ไปต่อไป
แสงอ่อนจะอ่อนพี่เอ๋ย
ฉันช่างนำหน้ายังไม่หายเร็ว เร็ว กรุงกริมยิ้มลายไม่อายบ้างเลยหน้าด้าน
หนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อล่องเรือเที่ยวกันเรือสิบสองน้องตะลิงรักสุดจริงจริงกับ
คุณลุงพาผมไปที่ พระที่นั่งอนันต์ วันนี้มีการประชุมสภา เรือที่ เจ้าคุณพหลท่านนั่งมา แล่นเข้ามาพอดีท่านเปิดหมวกรับ ความเคารพ ขวามือเป็นเรือของพระศิลปศาสตราคมเรือเจ้าคุณพหลจะผ่านครับ ต่อไปก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่ ต่างๆที่ทยอยกันมา รวมทั้งผู้แทน ก็สนุกดีครับนานๆจะได้นั่งเรือ เพราะว่าเคยมาแต่รถ นี่ตำรวจสภาครับ เรือลำนี้คุณยนต์สมานนท์แห่งกระทรวงเศรษฐการ คุณบุญปลูกใส่ชุดสากลซ้ายมือเจ้าหน้าที่สภา เรือที่แล่นมาท่านสวมหมวก สีขาว เมื่อถอดหมวกจึงรู้ว่าท่านคือคุณหลวงเฉวงศักดิ์สงคราม นี่ ท่านเจ้ากรมยุวชนครับคุณประยูรพมรมนตรี หมวกกะโหลสีขาวคุณวิราชโอสถานนท์ซ้ายสุดคุณแก้วสิงหคเชน นี่ใครๆก็ต้องรู้จักท่านคุณควงอภัยวงศ์ครับ ดึงมือกับคุณบุญปลูกให้เรือเข้ามาใกล้ๆ ผมไม่เรียกยศท่านข้าราชการเพราะผมจำไม่ได้ต้องขอประทานโทษคุณหลวงพรหมโยธีครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยขณะนั้นเจ้าคุณสรยุทธเสรณีหัวเรือ สวมหมวกกะโล่คุณหลวงสินสงครามชัย ไม่สวมหมวกดรเดือนบุญนาค สงครามฟิล์มหาซื้อยากครับ ผมถ่ายมาได้แค่นี้ครับ
แม่งามเนื้อเนื้อนวลเสน่ห์